สวัสดีค่ะ วันนี้ปิ่นก็จะมารีวิวสินค้าของ Beyonce นะคะ สำหรับตัวแรกนะคะที่ปิ่นรีวิวสำหรับขั้นตอนการดูแลตัวเองเลยนะคะ วันนี้ปิ่นจะมาแชร์แค่ 3 ตัวนะ อย่างตัวแรกปิ่นใช้โฟมนะคะ โฟมล้างหน้า ซึ่งโฟมตัวนี้คุณสมบัติคือ 3 in 1 นั่นก็คือการ cleansing แล้วก็การเคลียร์หน้าเราให้สะอาดนะคะ แล้วก็การมาร์กหน้าค่ะสำหรับการบำรุงด้วย นะส่วนผสมหลักจากไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ ตัวนี้มีความอ่อนโยนนะคะ เหมาะกับสภาพผิวที่แพ้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เป็นการบำรุงหน้าเราด้วยนะคะ อย่างตัวที่2นะคะ ที่ปิ่นใช้แล้วมันอยู่กับเรามา 6 เดือนแล้ว เช่นกัน 6-7 เดือนเลยนะคะ นั่นก็คือซีรอนครีม ซึ่งซีรอนครีมตัวนี้จะบอกเลยว่ารักมากแล้วจะหมดแล้ว แล้วต้องสั่งซื้อใหม่อีก และสั่งมาแล้วด้วยนะคะ เราจะมาดูว่ามันเหลืออยู่เท่าไหร่ในระยะเวลาเกือบ 6 เดือนที่มันอยู่กับเรามานะคะ ว้าว เห็นไหม เหลือเยอะนะมันเหลือเยอะ จะดูจากความลึกได้เลยเนี่ย ดูสิ ลึกไหม หนึ่งข้อ ถ้าจุ่มไปจนถึงตรงที่คือทะลุครีมไปอ่ะ มันจะเป็นข้อกว่า นั่นก็คือมันจะสูงมากนะคะ เราสังเกตได้เพราะกระปุกมันจะใหญ่เนี่ย เกือบเต็มฝ่ามือกระปุกอ่ะ เกือบเต็มฝ่ามือ เห็นไหม ใหญ่ไหม เพราะฉะนั้นในปริมาณที่มากเนี่ย มันจะอยู่กับเราได้ถึง 6-7 เดือน ปิ่นใช้มาแล้วเดือน 5 6 7 8 5 6 7 8 9 10 มันอยู่กับปิ่นมา 7 เดือนแล้วนะคะ คุ้มไม่คุ้ม คุ้มมากค่ะ สำหรับตัวซีรอน คุณสมบัติของมันคือปรับสภาพผิวเราให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ จากน้ำมันหอยทาก ถามว่าดีไหม ดีมากๆเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ว่า 3 วันเห็นผล 7 วันเห็นผล ไม่ใช่นะคะ ครีมที่ดีเขามีระยะเวลาในการทำงานบนใบหน้าของเรานะคะ อย่าใช้ครีมมั่วซั่วจนหน้าเราเนี่ยต้องพังอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรา ทำความสะอาดใบหน้าเราแล้ว และเราบำรุงแล้ว บำรุงสภาพหน้าเราแล้ว เราจะต้องรู้จักป้องกันด้วย ต่อให้เราใช้ครีมดีแค่ไหนนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักป้องกัน มลภาวะหรือแสงแดดเนี้ยค่ะ หน้าเราก็จะถูกทำลายอยู่ดี จริงอยู่ที่มีอะไรมาบำรุงให้มันดีขึ้น แต่ถามว่าเวลามันถูกทำลายมันก็ลดฮวบอยู่ดี ถูกไหมคะ นั่นก็เท่ากับการบำรุงของเราอ่ะ มันสูญเปล่า ถูกไหม ถ้าเราไม่อยากให้มันสูญเปล่า เราง่ายๆเลยค่ะ เราก็แค่ต้องบำรุงด้วยกันแดด กันแดดจะเป็นตัวป้องกัน ป้องกันอะไร ป้องกัน UV ไงคะ ป้องกัน UV ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอโทรศัพท์ที่คุณต้องเล่นทุกวันทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอคอมที่คุณต้องทำงาน หรือไม่ว่าจะเป็นแสงแดดที่คุณจะต้องไปเจอตลอดเวลาในการทำงาน ขับรถหรืออะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นกันแดดจะเป็นตัวป้องกัน เพื่อให้ครีมที่คุณทาตอนเช้าเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานยังคงทนอยู่ และกันแดดเนี่ย นอกจากมันจะป้องกันแล้วมันจะเป็นตัวลดนะคะ ตัวลดการเกิดสิวด้วยนะคะ ตัวลด มันคืออย่างที่บอกอะค่ะ การป้องกันอะเป็นอะไรที่ มันก็ บางคนก็ไม่ได้ป้องกัน อย่างปิ่นก็ไม่เคยป้องกันเหมือนกันนะคะ ปิ่นก็เพิ่งมาป้องกันกัน เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่จะถ่ายวิดีโอนะคะ ปิ่นต้องไม่สบายตลอดเลย ปิ่นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นเพราะ ฝนด้วยแหละ ฝนจะมาละ ฝนจะมาละนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า ก็อย่างที่บอกกันไปว่านอกจากเราทำความสะอาดใบหน้าเราแล้ว เราต้องบำรุงและเรา นี่ค่ะ อย่างปิ่นเนี่ย เอาตัวเองมาเป็นเคสตัวอย่างเลยว่า เอาตัวเองมาเป็นรีวิวเลยว่า แต่ก่อนเนี้ยหน้าปิ่นอะเสียมากๆ ตอนนี้ถามว่าดีขึ้นไหม ดีขึ้นมากค่ะ แต่ถามว่าดีสุดๆไหม ไม่ได้ดีสุดๆนะคะ เพราะว่าหน้าเราอะพังมา2ปี ถามว่าจากสเตียรอยด์นะคะ จากครีมตามตลาด ถามว่ายากไหม บอกเลยว่ายาก ถ้าเราเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วด้วยนะคะ แต่ถ้าเรายอมเปิดใจนิดนึงนะคะ เรายอมเปิดใจนิดนึง ให้ product ที่มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพจริงๆ เข้ามาดูแลเนี่ย รับรองคุณเห็นผลค่ะ อย่าง Beyonce Foam ตัวเนี้ย ราคาแค่ 990 ถามว่าอยู่กับปิ่นมากี่เดือน อยู่กับปิ่นมา4เดือนนะคะ มันอยู่ปิ่นใช้ตัวเนี้ยเฉลี่ยแล้ว4เดือนนะ 4เดือนเนี้ย ถามว่าคุ้มไหม คุ้มมากค่ะ แค่ 990 เอง 990 อ่ะ คุณตีง่ายๆเลยค่ะ 990 นะคะ ตีง่ายๆ 990 หาร 4 เท่ากับ นะคะ 990 หาร 4 240 บาทค่ะ 247 บาท ซึ่งเดือนหนึ่ง 247 บาทกับโฟมล้างหน้าก็เป็นปกติหรือเปล่าคะ เพราะโฟมบางตัว 450 โฟมบางตัวก็ 890 ถูกไหมคะ ถูกเนาะ ต่อมาเป็นซีลอนครีม ซีลอนครีมตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่2,500 2,500 อ่ะ ถามหน่อย 2,500 อ่ะ ถ้ามันหาร ถ้ามันของปีน่ะ อยู่กับปีได้7เดือน หาร7อ่ะ เท่ากับ 350 อ่ะ มันจะมีครีมกระปุกไหนไหมอ่ะ ที่เดือนหนึ่ง 350 แล้วทำให้คุณภาพหน้าเราดีขนาดเนี้ย ไม่มีมั้ง ถูกไหม ถูกไม่ถูก ถามตัวเองดู อันนี้ปิ่นไม่ถามใครนะคะ ปิ่นถามตัวเอง กระปุกที่2 ปิ่นกำลังจะสั่ง ปิ่นสั่งซื้อมาแล้ว มันทำให้ปิ่นคิดว่าแค่เดือนนึงอ่ะ 350 บาท แล้วปิ่นได้หน้าตัวเองกลับมา ปิ่นยอมไหมอ่ะ ปิ่นใช้แค่ครีมตัวเดียวจริงๆอ่ะ ปิ่นไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ แค่นี้เอง ทำไมปิ่นจะไม่ยอม ถูกไหมคะ ไม่ใช่ว่า2เดือนหรือ1เดือนคุณต้องดูดีแล้วดูสวยเป็นนางงามเลย ไม่ใช่นะคะ ไม่มีครีมที่ทำให้คุณสวยได้หรอกค่ะ สวยแบบเร็วขนาดนั้นน่ะได้หรอกค่ะ ถูกไหม แต่ครีมที่จะบำรุงให้คุณสวยตลอด ค่อยๆสวยขึ้น สวยขึ้น สวยขึ้น แล้วสุขภาพผิวคุณน่ะดีขึ้น ดีขึ้นจริงๆอ่ะ มันมีน้อยมากนะคะ ถ้าครีมตามท้องตลาด และบอกเลยว่าแบรนด์ Beyonce คุณไม่สามารถหาซื้อตามท้องตลาดได้นะคะ เดินสำเพ็งคุณก็หาไม่เจอนะ โอเคไหม เพราะเราอ่ะขายให้เฉพาะคนที่ใช้แล้วก็อย่างปิ่นปิ่นใช้ ปิ่นมาเจอปิ่นใช้ แล้วปิ่นก็รีวิว แล้วปิ่นก็ขายเอง แต่ถามว่าคนอื่น คนที่ใช้อะเขาก็ขายเองถูกไหมคะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะรู้จัก Beyonce ใช่ไหม เราค่อยมาบอกต่อสิ่งดีๆให้เอาคุณนะ ต่อมาก็คือ กันแดดนะคะ ซึ่งกันแดดก็ราคาเท่ากับตัวนี้เลย แต่ถามว่าระยะเวลาการใช้งานเท่ากันไหม บอกเลยว่าใช้คู่กันมาค่ะ เท่ากันนะคะ เราใช้ในปริมาณที่น้อยมากค่ะ เพราะว่าคุณภาพของครีมนะคะ คืออย่างที่บอกไปอะค่ะว่าคุณภาพของครีมอะค่ะ คือเราไม่ต้องใช้ในปริมาณที่มันมาก คือพอเราใช้ในปริมาณที่มันมากเนี่ยมันจะเกิน พอมันเกินแล้วมันอุดตัน อุดตันแล้วก็เป็นสิว เราใช้ในปริมาณที่มัน เขาเรียกว่าปริมาณที่มันเหมาะสมอะค่ะกับใบหน้าของเราก็คือเท่าเม็ดถั่วแล้วก็เกลี่ยไปนะคะ มันเข้มข้นค่ะ ซึ่งครีมที่เข้มข้นเนี่ยไม่จำเป็นว่าเราต้องทาให้มันหนาเกลอะเลยนะคะ อันนี้ปิ่นลงแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ปิ่นก็ลง แป้งพับเลย แล้วก็เขียนคิ้วเลย ลิปปิ่นก็ทาเบาๆอะค่ะ ลิปมันเบาๆ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะคะว่าการดูแลตัวเองอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีมากเลยค่ะ มีแค่3ตัวนี้ก็เอาอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ อย่าใช้ครีมมั่วซั่ว อย่าใช้ครีมที่มันเยอะเกินไป บางคนใช้ครีม10ตัว หน้ายังไม่สวยเท่ากับบางคนที่ใช้ครีมแค่ตัวเดียวเลย ถูกไหม เพราะใบหน้าของเราอะค่ะ เราก็ต้องให้มันมีภูมิต้านทานในการ รับสภาพนะคะ ของแต่ละพื้นที่ด้วย ไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องประโคมทุกวี่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่นะคะ การประโคมยิ่งประโคมหน้าเราจะยิ่งอ่อนแอ มีตัวเดียวแต่ละประเภทให้ชัดเจน ดูแลให้ชัดเจน cleansing cleansing ส่วนล้าง บำรุงอยู่ในส่วนบำรุงตัวเดียวจบ แล้วก็ป้องกันตัวเดียวจบนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหใช้หลายตัวมั่วตัวหมดเลย คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณแพ้ตัวไหน คุณต้องโละครีมคุณทิ้งหมด ทำแบบนั้นไม่ดีมั้งคะ ถูกไหมเนาะ วันนี้ขอบคุณนะคะที่ฟังรีวิวจนจบ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เคยหน้าแพ้หน้าอ่อนแอมาก่อน หวังว่าคุณจะหันมาคิดพิถีพิถันมากขึ้นในการเลือกครีมค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ